ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่เจี๊ยบ วันนี้แม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานเป็นไอศครีมแท่งแบบนี้นะคะ สีแดงก็จะใช้เป็น ริบบิ้นเบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ ส่วนสีเหลืองก็ใช้ริบบิ้นเบอร์3แบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ เราไปดู อุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกร ริบบิ้น เหรียญบาท ไม้ ไอติม เราแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ โบสำหรับตกแต่งนะคะ วิธีทำตัดริบบิ้นความยาว 50 เซนติเมตร 2 เส้นนะคะ แล้วก็ เอามาแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้ 4 เส้นแบบนี้นะคะ ตัดปลาย ทั้ง2ด้าน แล้วก็ พับครึ่งของริบบิ้น กดให้เป็นรอยนะคะ แยกริบบิ้นออกมา เส้นที่1เส้นที่2คล้องไปที่เส้นที่1เส้นที่3คล้องไปที่เส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1แล้วก็เอาปลายของเส้นที่3สอดเข้ามาในช่องของเส้นที่4นะคะ แล้วก็ดึง พับริบบิ้นด้านล่างทะแยงขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นทางขวาก็ทะแยงไปทางซ้าย ริบบิ้นด้านบนก็ทะแยงลงมาด้านล่าง ริบบิ้นทางด้านซ้ายก็ สอดเข้ามาในช่องด้านล่าง แบบนี้นะคะ กด หยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่1เส้นที่2พาดทับไปที่เส้นที่1 เส้นที่3พาดทับไปที่เส้นที่2เส้นที่4พาดทับไปที่เส้นที่3พาดทับกัน4เส้นนะคะ จากนั้น วางริบบิ้นเส้นด้านในนะคะลงไป หยิบ ริบบิ้นเส้นด้านล่าง พาดทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไปหยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างพาดทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา ก็จะ เหลือริบบิ้นด้านบน4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านในนะคะ ลงไป แล้วก็จะเหลือด้านบนอยู่3เส้นก็จะ ใช้เส้นด้านในนะคะสอดเข้าไปในช่อง1ช่อง เหลือริบบิ้นด้านบน2เส้นก็ใช้เส้นด้านในเหมือนเดิมนะคะสอดเข้าไป2ช่อง ก็จะเหลือ1เส้นก็สอดเข้าไป3ช่องนะคะ ลอดผ่านไป3ช่อง เราก็ขยุ่มขยุ่มริบบิ้นนะคะเข้าหากัน ไม่ต้องให้แน่นนะคะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งจะอยู่แบบนี้ เราจะสอดริบบิ้นกันนะคะ ข้ามไป1เส้นแล้วก็สอดด้านใต้ของเส้นที่2นะคะ ข้าม1ไปสอดเส้นที่2ด้านใต้ แบบนี้นะคะ เราจะสอดแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นนะคะ ข้าม1เส้น แล้วก็ไปสอด ด้านใต้นะคะของเส้นที่2สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ นี้ ข้าม1เส้นสอดด้านใต้ของเส้นที่2ให้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ สอด เหมือนกันนะคะทั้ง8เส้น นี่นะคะ สอดครบ ทั้ง8เส้นแล้วนะคะรอบที่1เราจะสอดทั้งหมด3รอบนะคะสอดเหมือนกัน รอบที่2เราก็ เหมือนเดิมนะคะข้าม1เส้นแล้วก็ไปสอดด้านใต้ ของเส้นที่2 ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้ง8เส้นนะคะ ข้าม1เส้น แล้วก็จะไปสอดด้านใต้นะคะ นี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นทำเหมือนเดิม ข้ามเส้นนี้ไปสอด ด้านใต้ของเส้นที่2นี่นะคะสอด รอบที่2เสร็จแล้วนะคะก็จะสอดรอบที่3กันนะคะ รอบที่3ก็สอดเหมือนเดิม ข้าม1เส้นแล้วก็ไปสอดด้านใต้ของเส้นที่2นะคะ สอดเหมือนกันนะคะ สอดเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อสอดครบ3รอบแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ก็สอดเหรียญเข้าไป สอดเหรียญเข้าไป แล้วก็ดึงนะคะดึงให้มันแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราก็กดทางด้านบนนะคะ กดลงไป กดลงไปนะคะ แล้วก็หยอดกาว หยอดกาวแล้วก็ใส่ไม้ติมลงไปนะคะ พับ นะคะแล้วก็รอให้กาวแห้ง กาวแห้งแล้วนะคะก็ ตัด ริบบิ้นออก2เส้นนะคะด้านละ2เส้น ก็จะเหลือ2เส้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะตัด ออก2เส้นเหมือนกัน ต่อไปเราก็จะสอดนะคะสอดริบบิ้น ไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะสอด ไปเรื่อยๆนะคะตามแนวริบบิ้น ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็พลิกแล้วก็ สอดตามแนวริบบิ้น เหมือนเดิม แล้วก็ ตกแต่งด้วย โบนะคะ หยดกาวลงไปนิดนึง นี่นะคะ เราจะตกแต่งด้วยโบทั้งสองด้านนะคะ หรือท่านไหนจะ ตกแต่งด้านเดียวก็ได้นะคะ นี่ สองด้าน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเหรียญโปรยทานไอศครีมของแม่เจี๊ยบ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ